TawanReview สวัสดีครับ มีข้อสงสัยนะครับว่าใบพัดที่เราเล่นกันเนี่ยครับ เวลาจะใส่ที่ตัวมอเตอร์เนี่ย ตกลงเราจะต้องหันใบพัดทางไหนกันแน่นะครับ มาดูกันนะครับ ปกตินะครับใบพัดที่เราซื้อกันมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเยอะแยะมากนะครับ ซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบแปดใบเก้าใบสิบก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่มีตัวอักษรนี่นะครับ ถ้ามือขูดไปเนี่ยจะเจอเลยตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเรียบหมด แล้วสีก็จะออกด้านๆนะครับ ด้านที่เป็นตัวอักษรแล้วสีตรงนี้จะดูดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าด้านหน้า เราจะรู้มาเรียนรู้กันก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเรียกด้านหน้าด้านหลัง เรามาดูใบนี้กันนะครับอ่ะใบนี้เป็นใบบิดนะครับ ใบบิดเนี่ยถ้ามือถูถูไปเนี่ยมันเขียนอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่เราถูไปเรารู้สึกได้เลยตรงนี้นะครับ มันเป็นสักๆในขณะที่ด้านหลังไม่มีอะไรเลย เราก็จะรู้แล้วว่าด้านหน้าคือด้านนี้ เรามาดูใบเก้ากันบ้างนะครับ ใบเก้าอันนี้ซื้อมานะครับ เป็นใบเก้าศูนย์ห้าศูนย์ สังเกตเห็นไหมฮะ ตัวอักษรเล็กๆ อี พี เก้าศูนย์ห้าศูนย์ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ นี่ ตรงที่นิ้วโป้งผมถูอยู่นี่ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แต่ด้านหลังมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับนะเราก็จะรู้แล้วว่าอันนี้คือด้านหน้า อ่า ดูอีกใบหนึ่ง อันนี้เป็นใบสิบนะครับ อ่า ใบสิบ นี่เหมือนกันนะครับ ยี่ห้อ เอ บี ซี เนี่ย ขูดไปก็เจอแล้ว เอ บี ซี นะครับ ตรงนี้จะเป็นเขียนเลขมา หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด เล็กๆ ตรงนี้ นี่ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด นะครับ อันนี้คือด้านหน้า นี่คือด้านหลัง แล้วถ้าเป็นใบที่เป็นใบสามเหลี่ยม ไอ้เป็นใบสาม สามแฉกอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นยี่ห้อ แต่ขูดไปเนี่ยไม่เจออะไรตรงนี้นะ แต่จะมาเจอตรงนี้แทน เห็นไหม เอ บี ซี ตรงนี้ แต่ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เรียบๆ พอเรารู้ว่าด้านไหนคือด้านหน้า ด้านไหนคือด้านหลัง ทีนี้ก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ปกติเวลาเครื่องบินที่เราเล่นกันเนี่ยนะครับ <coughs> เราก็ต้องรู้ก่อนว่าหน้าเครื่องบินเราอยู่ตรงไหน มันคือตรงนี้ไปทางนี้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าไปทางนี้ให้เอาด้านหน้าออกไปทิศทางเดียวกัน อ่า ที่ผมเขียนเลขนี่คือด้านหน้า ที่ไม่เขียนเลขนี่คือด้านหลัง งั้นเวลาเราติดตั้งนะครับ เราก็เอาเลขที่เป็นด้านนี้ออก งั้นถ้าจะสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าใบทุกใบเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็มักจะเขียนตัวเลขเอาไว้เลยนะครับ แบบนี้ เพราะว่ามันง่ายดีสำหรับเรานะครับ ไม่สวยไม่เป็นไรนะครับ แต่ใช้งานได้ เนี่ยเราก็จะติดตั้งได้ เราก็ใช้ไปด้านนี้ แต่ว่าถ้าเราบินเครื่องบินที่เป็นมอเตอร์อยู่ตรงกลางแล้วครับ มอเตอร์อยู่ตรงกลางลำนะครับ เราจะทำยังไง ด้านไหนเป็นด้านหน้า เราก็ใช้สูตรเดิมเลยครับ ถ้ามอเตอร์เจาะอยู่ตรงกลาง ด้านหน้าเราไปข้างบนนี้ เราก็หันไปด้านหน้าเนี่ยไปทิศทางเดียวกับตัวเครื่องบิน สุดท้ายถ้าเป็นกลุ่มเครื่องบินที่ใบพัดอยู่ด้านหลังนะครับ ใบพัดอยู่ด้านมอเตอร์อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวเครื่องบินเนี่ยอยู่ข้างหน้า เราก็ใช้สูตรเดียวกันก็คือด้านหน้าไปทางไหน หันใบพัดไปด้านเดียวกันนะครับ จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหันหน้าใบพัดนะครับ ว่าเอาด้านไหนไปด้านหน้ากันแน่ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ